ราคาทองคำทะลุระดับ สี่พันสองร้อย ดอลลาร์เป็นครั้งแรก ในประวัติศาสตร์แล้ว มันจะส่งผลต่อเศรษฐกิจโลกอย่างไร นี่คือเรื่องที่น่าตื่นเต้นและน่ากังวลใจสำหรับทุกคนที่สนใจตลาดการเงินในวันนี้ สิบห้า ตุลาคม ราคาทองได้กระโดดขึ้นอย่างไม่หยุดยั้งแต่มันยังไม่หมดเพียงแค่นั้น มาดูกันว่าอะไรเป็นตัวจุดชนวนให้เกิดปรากฏการณ์นี้ และทำไมมันจึงเป็นเรื่องที่หลายคนอาจมองข้ามไป นายแมตต์ซิมสัน ซึ่งเป็นนักวิเคราะห์อาวุโสจากบริษัท สโตเน็ก ได้เปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจว่าราคาทองคำได้พุ่งทะลุรอบ สี่พันสองร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์เป็นครั้งแรก ในประวัติศาสตร์มันเกิดขึ้น เพราะนักลงทุนจำนวนมากกำลังคาดการณ์ว่า ธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาหรือที่เรียกกันว่าเฟด Federal Reserve อาจจะตัดสินใจลดอัตราดอกเบี้ยลงมาอีกในอัตรา ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในปลายเดือนนี้จากนั้น อาจจะลดอีกครั้งในเดือนธันวาคมนี้ด้วยเช่นกันเพื่อรับมือกับภาวะเศรษฐกิจสหรัฐที่กำลังชะลอตัวอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อดูจาก ตัวเลขการจ้างงานที่ไม่ค่อยสดใส ซึ่งนายเจอโรมพาวเวลประธานเฟดเองก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ก่อนหน้านี้ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆนึกภาพว่าดอกเบี้ยเป็นเหมือนภาษี ที่ธนาคารเรียกเก็บเมื่อคุณกู้เงินถ้าดอกเบี้ยลดลงมันอาจช่วยกระตุ้นให้คนใช้จ่ายและลงทุนมากขึ้น แต่สำหรับทองคำมันกลับเป็นข่าวดีเพราะเมื่อเศรษฐกิจไม่แน่นอนทองก็กลายเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยที่ผู้คนหันมาซื้อเก็บเพื่อป้องกันความเสี่ยง และนี่คือส่วนที่น่าสนใจยิ่งขึ้น ราคาทองคำแบบเรียลไทม์ได้ปรับตัวขึ้นร้อยละ หนึ่งจุดสี่ จนมาอยู่ที่ สี่พันสองร้อยจุดหนึ่งหนึ่ง ดอลลาร์ต่อออนซ์เมื่อเวลา หกนาฬิกาห้าสิบเก้า นาทีตามเวลาท้องถิ่นของวันนี้ ขณะเดียวกันราคาทองคำตามสัญญาซื้อขายล่วงหน้างวดส่งมอบเดือนธันวาคม ก็ขยับขึ้นในอัตราเดียวกันมาอยู่ที่ สี่พันสองร้อยสิบแปด ดอลลาร์ต่อออนซ์มันแสดงให้เห็นว่าตลาดกำลังตอบสนองต่อข่าวลือเหล่านี้อย่างรวดเร็ว แต่เดี๋ยวก่อนนี้ยังไม่ใช่ทุกอย่างที่ทำให้ราคาทองพุ่งสูงขึ้น นักลงทุนส่วนใหญ่ยังคงวิตกกังวลเกี่ยวกับการปิดหน่วยงานรัฐบาลสหรัฐอเมริกาหรือที่เรียกว่าชัตดาวน์ ซึ่งอาจเกิดขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐได้ประกาศเมื่อวันก่อน สิบสี่ ตุลาคม ว่าจากนี้ไปถึงวันศุกร์นี้ สิบเจ็ด ตุลาคม รัฐบาลจะจัดทำรายชื่อโครงการต่างๆ ที่ริเริ่มโดยพรรคเดโมแครต พรรคฝ่ายค้าน และอาจจะปิดโครงการเหล่านั้นในช่วงชัตดาวน์ เพราะขาดแคลนงบประมาณและยังไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าหน่วยงานรัฐบาลกลางจะกลับมาเปิดทำการได้เมื่อไหร่ และหากเป็นมือใหม่ที่ไม่คุ้นกับระบบการเมืองสหรัฐลองนึกถึงชัตดาวน์เหมือนกับโรงงานใหญ่ปิดชั่วคราว เพราะไม่มีเงินจ่ายค่าไฟฟ้ามันอาจทำให้เศรษฐกิจสะดุดและเพิ่มความไม่แน่นอน และนี่คือจุดที่มันเริ่มกลายเป็นข้อถกเถียง ปัจจัยอีกอย่างที่ทำให้ราคาทองกระเตื้องขึ้น ก็คือความตึงเครียดทางการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนที่กำลังกลับมาฟื้นตัวอีกครั้งนักลงทุนจำนวนมากกำลังหวาดกลัวว่าความขัดแย้งระหว่างสองมหาอำนาจทางเศรษฐกิจโลกนี้จะกระทบต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกอย่างรุนแรง โดยเฉพาะหลังจากที่ประธานาธิบดีทรัมป์ได้ขู่เมื่อวันศุกร์ที่แล้ว สิบ ตุลาคม ว่าจะปรับขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากจีนให้สูงถึงร้อยละหนึ่งร้อยหรือมากกว่านั้น ซึ่งอาจทำให้ราคาสินค้าที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเช่นโทรศัพท์มือถือ หรือเสื้อผ้าแพงขึ้นและส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจทั่วโลกแต่บางคนอาจโต้แย้งว่าการขึ้นราคาภาษีนี้กลับเป็นกลยุทธ์ที่ดีเพื่อปกป้องงานในสหรัฐมันเป็นเรื่องที่เห็นได้จากสองมุมมองใครคิดว่าการขึ้นภาษีแบบนี้จะช่วยหรือทำร้ายเศรษฐกิจมากกว่ากันลองแชร์ความคิดของคุณในคอมเมนต์สิ ด้วยปัจจัยทั้งหมดเหล่านี้มันจึงกระตุ้นให้ผู้คนหันมาซื้อทองคำเพราะทองถือเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยในช่วงที่มีความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์และเศรษฐกิจทำให้ราคาทองในตลาดโลกพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องและนี่อาจเป็นโอกาสสำหรับนักลงทุนมือใหม่ที่จะศึกษาเกี่ยวกับการกระจายพอร์ตการลงทุนเช่นการเพิ่มทองเป็นส่วนหนึ่งของพอร์ตเพื่อลดความเสี่ยงจากการผันผวนของตลาดหุ้นหรือสกุลเงิน แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามการพุ่งขึ้นของราคาทองครั้งนี้จะคงอยู่ต่อไปหรือไม่ และมันจะส่งผลต่อเงินเฟ้อหรืออัตราเงินเฟ้อในประเทศต่างๆเช่นประเทศไทยอย่างไรคุณคิดว่าธนาคารกลางไทยควรปรับนโยบายดอกเบี้ยตามเฟดหรือไม่ หรือว่าการขึ้นราคาทองเป็นสัญญาณเตือนว่าสงครามการค้าไชน่าอาจบานปลาย มาร่วมสนทนาและแบ่งปันมุมมองของคุณกันในส่วนคอมเมนต์ได้เลย เราอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการตีความเหล่านี้ ตลาดทองคำ ราคาพุ่งขึ้นต่อเนื่อง ที่มารอยเตอร์ บลูมเบิร์ก ข่าวทั้งหมด เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เจ เอส หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ดอท คอม สแลช เอ็น สแลช ไซต์ สแลช นิว สแลช อินเด็กซ์